วันนี้จะพาทุกคนมาชมกับเจ้ารถตู้ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Commuter 3.0 D4D รถปี 2017 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าของเขาก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ชิ้นใหญ่ให้ความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็สภาพยังดูสวยอยู่เลยค่ะ มีริ้วรอยของการผ่านการใช้งานแต่ว่าถือได้ว่าน้อยมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะมาดูกันต่อนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเดิมๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่จับประตูเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ล้อที่ได้จะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด 15 นิ้ว แล้วก็ตัวยางเนี่ยสามารถใช้งานขับขี่ได้อีกสักระยะหนึ่งค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถกันบ้าง ด้านในนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานแต่ว่าสภาพยังดูใหม่นะคะ ไม่มีรอยขาดค่ะ ตรงกลางเป็นที่วางของเป็นที่วางแก้วได้ แล้วก็สามารถที่จะดึงขึ้นเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ มีเปลี่ยนในเรื่องของตัววิทยุ ถ้าเดิมจะเป็นวิทยุธรรมดาใช่ไหมตัวนี้จะได้เป็นจอ Android หน้าจอทัชสกรีนค่ะ แอร์เป็นแบบแมนนวลเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็มีตัวควบคุมแอร์โซนด้านหลัง แล้วก็ไฟโซนด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ นี่แค่ด้านหน้านะคะใครอยากมาดูกันต่อเลยสำหรับในส่วนของโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ สังเกตได้ว่ามีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเดิมๆมันจะเป็นเบาะผ้า4แถว4ตอนค่ะ แต่ตัวนี้เขาก็ได้มีการปรับนะคะเป็นรูปแบบ3แถว3ตอน9ที่นั่งทำให้มันมีการแบบขยายพื้นที่นะคะในช่วงว่างระหว่างเบาะเนี่ยแต่ละแถวเนี่ยทำให้นั่งแล้วสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่อึดอัดไม่คับแคบค่ะ ด้านบนก็ได้ความเย็นทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ จะมีแอร์ทั้งหมด 12 ช่องด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น4แถวแบบนี้เลย 1 2 3 4เป็นแถวละ 3 นะคะ ปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวหน้าต่างก็สามารถเปิดปิดได้แบบนี้ค่ะเผื่ออยากจะแบบรับกับอากาศธรรมชาติต่างๆนะคะ สภาพสวยมาก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 3,000 ซีซี จะมาพร้อมกับขุมพลัง 136 แรงม้าด้วยกันค่ะ กับรถปี 2017 คันนี้นะคะ ใครสนใจนำไปใช้งานนะคะ อาจจะไว้ใช้งานในครอบครัว หรือว่าไปประกอบอาชีพในเรื่องของการแบบโดยสารต่างๆเนี่ย คันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย ผ่อนได้ยาวนานนะคะ เลือกการผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง 84 เดือนค่ะ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะ เครื่องยนต์และเกียร์ที่เป็นหัวใจหลักนะคะ ยาวนานสูงสุดถึง 4 ปีเลยค่ะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจติดต่อได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7740 47 และ 083 777 7757 ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์มี YouTube ด้วยนะคะโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ ไปกด Subscribe กันได้ก็จะมีการรีวิวรถรุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็มีไลน์มี Instagram มี TikTok เว็บไซต์นะคะ แล้วก็แนะนำให้เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรานะคะ ลองมาชมตัวรถจริงมาสัมผัสดูก่อนได้ เพราะต้องบอกก่อนว่ารถตู้กับตัว 3.0 เนี่ยเราก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะ หลากหลายคันมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ มีทั้งเบาะเดิม เบาะหนังเบาะทรงใหญ่ มีแบบแต่งแบบว่าจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วก็มีนะคะ เผื่ออยากดูรุ่นอื่นเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถทุกคันของเราเนี่ยเป็นรถคัดสภาพ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%ซึ่งเรามีการระบุลงในสัญญานะคะ ชัดเจนเลย ถ้าเกิดว่าไปตรวจเจอเนี่ยยินดีซื้อคืน 100%อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรายังมีกับบริการหลังการขายดีๆนะคะ ที่รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ต่างๆด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหากับรถตู้คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เอาล่ะคลิปนี้หมดได้อีกแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ